ได้นั่งสมาธิ อย่างสงบ และมีพลังเพื่อเปิดทางชีวิต ให้ลูกมีความสุข มีความเจริญ ประสบ ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ สาธุ อานั่งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เรารู้ลมหายใจเข้าออกเรารู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ตั้งจิต เมื่อผ่อนคลายเบาสบายแล้วมองตรงกลางระหว่างคิ้ว หลับตานะแล้วก็มองตรงกลางระหว่างคิ้วที่พระแม่เจิมให้ นะ หลับตามองตรงกลางระหว่างคิ้ว แล้วนับตัวเลขช้าๆในใจนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายนับเองช้าๆในใจแบบเมื่อสักครู่นี้อ่ะ นับเองช้าๆในใจ นับเองช้าๆในใจไปเรื่อยๆไม่ให้จิตไปข้างนอกนะจิตเราอยู่ที่การนับตัวเลขนะนี่เป็นวิธีการที่เราจะนั่งสมาธิเบื้องต้น ให้เราไม่มีจิตไปคิดอย่างอื่น เราจะเพ่งเรื่องการนับตัวเลขเราจะได้มีสมาธิมากขึ้น นะถ้าเรานับตัวเลขไปแล้ว นิ่งแล้วเราก็มาดูที่ลมหายใจเราเข้าออก นะถ้าดูลมหายใจแล้วรู้สึกมันไม่นิ่งเราก็มานับตัวเลขต่อนะ ในขณะที่เรานั่งสมาธิไปนับตัวเลขไปจิตเราก็ได้ยิน หูเราได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่ นะเสียงรถ เสียงพระมารดา เสียงบทบูชา เราก็ได้รู้ นั่งไป เรารู้อยู่ข้างนอกและ นับตัวเลขไปเรื่อยๆอยู่ข้างในจิตเรา นะ ภาวะการนั่งสมาธิที่จะมีพลังแล้วก็ได้พลังบุญ มันต้องนิ่งแล้วก็มีพลังที่ตัวเราที่จิตเรา ที่สงบไม่ให้จิตเราวิ่งไปคิดว่าอุ๊ยหิวท้องร้องและหิวข้าว นั่งไปมดกัด ต้องเอามือไปเกาอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราต้องฝึกความอดทน ฝึกความเพียร นะ ฝึกความตั้งมั่นตั้งใจและเอาจริงเอาจังและเราจะได้รับพรความสำเร็จได้การที่เรานั่งสมาธิเนี่ย มันเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆมากกว่าการใส่บาตรมากกว่าการที่เราไปทำบุญอะไรสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ยังไม่เท่าเพราะฉะนั้นแล้ว บุญเนี่ยอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่จิตเราจะทำที่ไหนก็ได้ก็ได้บุญหมดเลยถ้าจิตเราตั้งมั่นตั้งใจและบุญตรงเนี้ย มันจะเป็นผลสำเร็จได้ เมื่อมี ภาวะที่เรียกว่าสงบ แล้วก็มีพลัง พลังศรัทธาที่เราตั้งใจในการทำความดี และสำคัญการที่เราจะปฏิบัติในจิตเรา เมื่อเราตั้งจิตนิ่งแล้วก็ขอให้จิตคิดตามนะ ในขณะนี้ขอให้เราตั้งจิต อาราธนาศีลห้าในใจ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้อหนึ่งก็คือไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ ไม่อยากได้อยากมีของใครข้อสามไม่ผิดกาเมไม่ไม่เป็นชู้นอกใจไม่ไป ผิดศีล เรื่องกาเม ข้อสี่ไม่พูดจาโกหกเพ้อเจ้อไม่หลอกลวงใคร ข้อห้าไม่ดื่มสุราหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่ทำให้ตัวเองขาดสติ และทำให้เรา ผิดศีลทุกข้อได้นะเพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราต้องมีศีลห้าศีลห้าสำคัญอย่างไรถ้าเรามีศีลข้อหนึ่งก็คือไม่ฆ่าสัตว์เราก็จะไม่เจอคนที่เข็นฆ่าเราก็จะมีความเมตตามากขึ้น เราจะมีเมตตาเราจะไม่เข็นฆ่าอาฆาตใครเราจะไม่รู้จักไม่ไม่ไปทำร้ายร่างกายใคร เราก็จะไม่เจอคนที่เลวร้ายแบบนั้นเราก็จะเจอคนที่มีศีลเหมือนกันข้อสอง ไม่ลักทรัพย์ถ้าเราไม่ลักทรัพย์เราไม่ไปขโมยของใครไม่อยากได้อยากมีของใครเราก็จะไม่เจอคนที่มาหลอกเรียกว่าอะไรอ่ะมามาลักทรัพย์เรามามาขโมยของเราหรือว่าสูญหายหรือว่าเสียเงินเหมือนเช่น call center ที่มาหลอกลวงเงินเราเนี่ย อันนั้นเราก็จะโดนเรียกว่า เหมือนขโมยเงินไปทางอ้อมทางเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเนาะ มันอาจจะเป็นกรรมเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ในปัจจุบันเราต้องทำให้ดีที่สุด เราต้องรู้จักคำว่าศีลศีลศีลเราต้องมีนะ การที่เราถือศีลในข้อสาม เราไม่เป็นชู้เราไม่นอกใจเราไม่นอกกายเราไม่ไม่ไม่ทำผิดต่อครอบครัวคู่สามีภรรยา คู่เราตัวเราก็จะได้มีความสุข มันจะไม่มีการหวาดระแวง แล้วก็จะทำอะไรก็จะมีความตั้งใจ ก็จะทำให้เราแบบว่าทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าเพราะว่าเรามีศรัทธา ต่อกัน เรามีความรักต่อกันเรามีความให้เกียรติซึ่งกันและกันเราไม่เราไม่นอกใจ เราไม่ไปนอกกาย ก็จะทำให้ คู่ครองไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา ก็มีความสบายใจทำอะไรก็จะมีความสุขแล้วประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็ข้อสี่ก็คือ ไม่โกหกไม่หลอกลวงใครถ้าเราไม่พูดจาโกหกพูดจริงทำจริงมีสัจจะแล้วเราไม่โกหกเช่นเราค้าขายเราขายของแบบนี้แต่เราพูดโม้โอ้อวดมากมากเกินไป เราเพื่ออยากจะให้เขา ซื้อของเราหรือว่า ทำกับเราเหมือนกับ ทำธุรกิจอะไร เสริมความงามหรือว่าอะไรพูด ให้เขาแบบเกินความจริง แล้วเราเอากำไรเกินควรหลอกลวงอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่า เราก็ทำผิดศีลนะ นะเพราะฉะนั้นแล้ว หรือว่าโกหกเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ หลอกลวงเพื่อจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่บางทีบางครั้งบางคน